กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว deck meta ราคาถูกๆครับผม ให้ทุกท่านนะครับผมลองเล่นดูกันแล้วกันนะครับ ใช่แล้วครับผม deck พี่แจ็คขึ้นนาหน้าขนาดนี้ครับ มันคือ deck Red Demon Dragon นั่นเองนะครับ โดยเราจะเล่นคู่กับ skill Demon Resonance นะครับ skill นี้จะสามารถได้มาครอบครองไม่ยากครับผมแค่ทำการอัญเชิญ Red Demon Dragon ครับผมทั้งหมด 20 ครั้งนะครับผมเราก็จะได้ skill นี้มาใช้ทันทีนะ skill นี้มีผลยังไงอ่ะมาดูกันเลยนะครับ skill นี้ครับผมจะสามารถใช้งานได้นะก็คือเราต้องมีการ์ด monster Resonator ครับผมหรือการ์ด monster เผ่าปีศาจนะครับรวมกันนะจาก main deck และก็ extra deck นะครับผม ไอ้ไม่ใช่คือ main deck นะครับผมรวมกันนะเป็นเผ่า Resonator กับ monster เผ่าปีศาจนะครับรวมกันทั้งหมด 10 ใบนะครับผมและ Extra Deck ต้องเป็น monster เผ่ามังกร Synchro เท่านั้นนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมการ์ด monster Resonator ครับผมหรือ monster เผ่าปีศาจรวมกันนะครับผมให้ได้ 10 ใบขึ้นไป และ Extra Deck ของเราครับผมทุกใบต้องเป็น monster เผ่ามังกร Synchro เท่านั้นนะครับอ่ะมาดูเงื่อนไขนิดนึงกันละกันนะครับดูสิ อ่ะ monster เผ่า Synchro ครับผมเป็นมังกรหมดเลยเห็นไหมทั้งหมดเลยครับผมเป็นมังกรหมดเลยนะครับส่วนทีนี้รวมกันให้เลย10 ใบครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม10 ใบเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเงื่อนไขนะครับผมในการใช้งาน skill โดย skill ก็คือทำการแสดงการ์ดครับผม monster Resonator นะครับผมพวกแมงกินฟันพวกนี้แหละนะครับจากนั้นนำการ์ดในมือ1ใบอะไรก็ได้นะ1ใบในมือนะครับผมเอากลับเข้า deck จากนั้น search หา monster เผ่าปีศาจนะครับผมที่เลเวลต่ำกว่า 4 จาก deck ขึ้นมือครับดังนั้นรับประกันได้เลยว่ามือเราไม่สกูแน่นอนครับผมเพราะว่าเราใส่ monster Resonator ไปเยอะมากนะต้อง 7 ใบนะครับดังนั้นเนี่ยพุ่มตรงว่าการจั่วมาเริ่มต้นเนี่ยไม่เจอ monster Resonator เลยเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับและก็ skill ครับผมเราก็ใช้ในส่วนของการ search หานะครับผมตัวพี่เสือเรานะครับเพื่อใช้ในการอัญเชิญ Synchro ครับความสามารถของการ์ดใบนี้คือหากเราควบคุม monster เผ่าปีศาจที่มีพลังตี ต่ำกว่า 1,500 tuner นะครับผมเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้นะครับและถ้าเกิดเราใช้เฟกนี้ turn นี้นะครับผมทั้ง turn เราไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้เลยนอกจากการอัญเชิญ Synchro เท่านั้นนะครับ และถ้าเกิดมีการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมไม่ใช่ใน turn ที่การ์ดใบนี้เพิ่งตกนะเราสามารถดีการ์ดใบนี้ครับเพื่อเอา monster เผ่าปีศาจ tuner นะครับผมพลังตีต่ำกว่า 1,500 จากใน deck ขึ้นมือครับเป็นทั้งตัว search หานะครับและก็ตัวที่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ด้วยนะครับ ตัวถัดมานะครับผมกิฟสันซิริโซเอเตอร์นะครับแน่นอนครับผมตัวนี้เป็นตัวที่มาจาก SR มาจากการเปิดซองนะดังนั้นต้องพยายามครอบครองนิดนึงครับหากเราไม่ควบคุม monster เลยเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือได้นะครับและถ้าเกิดเรามี monster นะครับผมเผ่า มังกรนะครับผมธาตุมืด Synchro อยู่นะเราสามารถที่จะอัญเชิญ Resonator ครับสูงสุด2ใบนะครับผมจากในมือจากใน deck ครับผมเข้ามาได้เลยนะโดยไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับ ก็ถือว่าแล้วถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์นี้ turn นี้เราไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบพิเศษได้เลยนะครับนอกจาก monster ธาตุมืดเผ่ามังกรเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ขี้โกงมากครับผมเพราะว่าเราสามารถจะดึง monster tuner เข้ามาได้ครับถือว่าเป็นตัวเร่ง speed ได้ดีเลย ถัดมานะครับ Red Resonator นะครับเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกตินะครับผม เราสามารถจะอัญเชิญ monster แบบพิเศษครับผมเลเวลต่ำกว่า 4 จากในมือได้นะครับเมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษ เราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ด1ใบในสนามที่หงายหน้าอยู่ จากนั้นเราจะได้ life point เพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนพลังโจมตีของ monster ที่เราเลือกนั้นนะครับเอฟเฟกต์นี้ทำงานแค่ turn ละ1ครั้งเท่านั้นนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงนะครับผมเพราะว่าเป็นหนึ่งในการ์ด gain life ที่แสบมากครับต่อมานะครับ เราหากมีการ์ดใบนี้อยู่ในสนามนะ เราสามารถนำการ์ดใบนี้ครับผมลงสู่สุสานนะครับผมจากนั้นเลือกเป้าหมาย monster ที่ควบคุมของเรา1ใบนะครับเมื่อ monster ตัวนั้นสั่งโจมตีฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดใดๆได้เลยนะครับผมกับ monster ตัวที่เราเลือกได้จนกว่าจะจบ damage step นะอันนี้ยอมรับว่าไม่ค่อยได้ใช้เอฟเฟกต์เท่าไหร่ครับผมนะหลักๆเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือได้รอครับผม Cosmic Cyclone นะเอาไว้เคลียร์นะครับการ์ด search Resonator call นะครับ ทุกครั้งที่มีการอัญเชิญนะครับผมเมื่อทุกครั้งที่มี monster Resonator ครับผมตกลงสุสานด้วยการเป็นวัตถุดิบจากการ synchro เราสามารถเลือกเป้าหมายการ์ด1ใบในสนามฝ่ายตรงข้ามครับทำลายทิ้งนะครับผมและการ์ดใบนี้จะทำลายด้วยตัวเองครับเมื่อจบ turn นะครับผม turn ที่2 end phase turn ที่2นะจบ turn ที่2ที่การ์ดใบนี้ทำงานมาแล้วนะครับ หากการ์ดใบนี้เซตคว่ำอยู่แค่ใบเดียวในสนามนะครับผมในโซนเวทมนต์กับดักนะ ทุกครั้งที่ฝ่ายตรงข้ามมีการอัญเชิญ monster เวทมนต์หรือการสั่งงานใช้เวทมนต์หรือกับดักนะครับผมหรือ effect monster ก็ตามเราสามารถจ่าย life point 3,000 ครับเพื่อ cancel effect monster ตัวนั้นนะครับผมหรือการอัญเชิญการ์ดใบนั้นนะครับให้ไร้ผลและก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งซะเป็นหนึ่งในการ์ดเคาน์เตอร์ที่ขี้โกงมากครับผมเพราะว่าเคาน์เตอร์ได้ค่อนข้างจะถือว่าเด็ดขาดนะครับเพียงแต่ต้องมีการจ่ายได้ถึง 3,000 ซึ่งเราจะได้ combo ในส่วนของ Resonator ครับผมที่ monster เราจะมีการ gain life ขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ หลักๆ deck นี้ combo ก็ง่ายๆนะครับผมหลักๆเลยก็คือทำการอัญเชิญ synchro ให้ไวที่สุดนะครับและแน่นอนครับผมเราจะมีการ์ดเคลียร์ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Cosmic Cyclone นะครับการ์ด Resonator นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับและก็เคาน์เตอร์ครับผมตรงส่วนนี้แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ละ monster นะครับผม synchro นะก็จะใส่ในส่วนของเลดโดวานะครับเวลาเจอพวกสายทำลายการ์ดนะเราก็สามารถใช้เลดโดวาขัดได้ครับตัวของเลดเดมอนอาร์เฟมอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดพื้นฐานนะครับ Red Rising Dragon นะครับตัวส่วนนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้จุด combo นะและเช่นเดียวกันนะครับผม Red Hot Dragon นะครับตัวนี้ก็เป็นส่วนในส่วนของ combo แบบต่อเนื่องนะครับและสุดท้ายครับผมในส่วนของ Dark End นะครับผมเอาไว้จัดการ Stardust โดยเฉพาะนะครับเพราะว่า Stardust มันเอฟเฟกต์การทำลายใช่ไหมแต่การถ้าเกิดเอาเอฟเฟกต์ Dark End ที่นำการเซตการ์ดลงสัตว์ก็คือจบเรียบร้อยสบายๆนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า deck นี้มันจะโหดยังไงนะครับ step การเล่นนะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่เล่นง่ายนะครับผมและก็จัดไม่ยากเลย นะเพราะว่ามันไม่ได้เปิดหาจากการ์ดจาก Selection Box ครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะใช้เพชรครับผมสะสมไปเรื่อยและทำการจัด deck นี้ได้นะครับตราบใดที่ยังไม่โดน banlist การ์ดใดๆเลยนะครับก็รับประกันได้ว่า deck นี้ยังคงใช้ได้ยาวนะครับล่าสุดนะครับผมการแข่งแชมเปี้ยนชิพก็จบไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีการประกาศออกมาเลยนะครับว่าจะมีแดนการ์ดอะไรเพิ่มเติมนะดังนั้น deck นี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับในส่วนของการใช้งานครับ เราเจอในส่วนของโปรตอนดากอนนะครับ โปรตอนเขาเริ่มก่อนนะดังนั้นเขาก็ปู combo ของเขาแหละเรื่องปกตินะครับ อัญเชิญครับผม Exit นะครับผมเข้ามานะและก็จากนั้นก็ หมอบการ์ดนะครับผมดึงในส่วนของ Galaxy Eye เข้าสนามและหมอบการ์ดเพิ่มอีก2ใบนะครับ ลง monster อีกทีมี3ใบนะครับลงการ์ดไปนะครับผม Cosmic Cyclone ยิงทิ้งนะครับ ต่อในส่วนของเวทมนต์นะครับลงไปอีกทีนึงครับฝ่ายตรงข้ามเอา Enemy Control Sack ทิ้งและดึงขึ้นมานะเราก็เปลี่ยนการ์ดในมือนะครับ เปลี่ยนการ์ดในมือแล้วก็ลงต่อนะครับอัญเชิญ Exit นะครับอัญเชิญ Synchro ครับลงมาทุกครั้งอัญเชิญ Synchro ทำลาย1ใบนะครับ ต่อนะครับ ยังไม่ทันไรฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าไม่รอดแน่ๆนะครับผม field โล่งนะ field โล่งเลยครับ เพราะเรายังอัญเชิญ Exit ได้อีก2 Synchro ได้2ครั้งไง2ครั้ง field โล่ครับผมแล้วมี monster พลังโจมตี 3,500 กับ 3,000 ฝ่ายตรงข้ามหมดเกมเรียบร้อยแล้วครับ จั่วขึ้นมานะครับ เริ่มต้นนะผมก็ทำการ call มาก่อนนะครับ เปลี่ยนการ์ดในมือ โอเคนะครับ ลงไปนะต่อนะครับ ก็อัญเชิญครับผม Red Rising ครับ2 4 6นะจากนั้นดึง2เข้ามาเปลี่ยนเป็น8นะครับ พอไป8ขึ้นมาปุ๊บผมเอาแค่นี้นะผมหมอบในส่วนของกับดักพระเจ้า1ใบพอนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็น deck อโลเมดนะ จากนั้นก็ดึงการ์ดขึ้นมานะครับ ทำการอัญเชิญนะครับผม Exit ไอซินโทนซิโคเข้ามานะครับ แล้วก็ลึงเลเดมอนมาหวดนะครับและหวดซ้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้แบบง่ายๆเลยนะ บอร์ดน่าจะมือไม่ดีนะครับ มาดูกันนะครับ บนมือเรานะครับผมสบายใจได้นะต่อให้จั่วมาเป็น monster tuner ล้วนเราก็ยังสามารถใช้ skill ครับผมเปลี่ยนการ์ดในมือได้ เปิดนะครับเปิดการ์ดนะครับผมฮะ เรียบร้อยนะครับอัญเชิญมาแล้วไล่ระเบิด field นะครับ หมอบการ์ดนะครับผมตีไปนะครับผมพอตีขึ้นไปปุ๊บเนี่ยในส่วนของ Red Hot นะครับผมถ้าการ์ดใบนี้สร้างความเสียหายกับฝ่ายตรงข้ามได้นะครับจากการต่อสู้เราสามารถอัญเชิญการ์ด monster tuner 2ใบนะครับ โดย1ใบครับผมมาจาก deck อีก1ใบมาจากสุสานนะเข้ามาในสนามในภาพตั้งป้องกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นใบที่ call monster ได้ดีมากครับ ไปทีนี้ก็ field หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราทำการอัญเชิญ synchro แบบต่อเนื่องนะครับพอต่อเนื่องขึ้นมาปุ๊บฝ่ายตรงข้าม field ไม่เหลือเลยนะแล้วก็หวดขึ้นไปคือจบนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้หมอบมิลเลอร์ฟอร์ดพืชไว้เลยนะครับถือว่าโหดนะ โอเคนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะว่าเล่นง่ายมากๆ นี่ดูไปแล้วนี่หว่าขออภัยนะครับ อันนี้นะครับ ถือว่าเป็น deck ที่เปิดได้ง่ายปิดได้ง่ายนะเพราะว่า combo ก็เป็น combo ที่มีรูปแบบที่สามารถจะ ขัดฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมและก็มีรูปแบบที่ถือว่าบ้าพลังและพลังโจมตีค่อนข้างจะสูงนะแล้วก็บุกเกมไวเล่นง่ายครับเป็น deck ที่ถือว่าเหมาะมากนะสำหรับมือใหม่นะครับ จัดหาของก็ยอมรับว่าอาจจะหาของยากก็แค่ SR เท่านั้นนะครับ เปิดคอมานะครับ ทำการอัญเชิญนะครับผมซินโค เปิดฮอตเลสนะครับแซกเรียกเลสเดมอนมาตีเข้าไปครับและเปิดทางแล้วหวดซับอีกทีหนึ่งจบ ง่ายครับผมยอมรับเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ การเล่น deck Red Demon Dragon นะครับนะถือว่าจัดง่ายมากนะของนะครับผมหาง่ายจริงๆนะในส่วนของพี่เสือเราครับผมเป็นการ์ดที่แลกกับพ่อค้านะครับผมก็ไปแลกมาได้เลยครับการ์ดใบนี้นะครับส่วนในส่วนของคิมสันนะครับคิมสันอยู่ในชุดของ King of Venom นะครับ แล้วก็ Vermilion นะครับผมแล้วก็ถัดมาครับผม Soul of Resolution นะครับ นะจะมี2ใบครับผมที่เปิดหาเอาจากกล่องนะครับผมเปิดหาจาก Booster Pack เอานะส่วนที่เหลือนะครับผมก็ต้องไปฟาร์มหาเอานะครับ ตรงส่วนนี้ครับผมก็หาเอาจาก Starter นะครับผมResonator ตัวนี้ครับส่วนอันนี้คิมสันCosmic Cyclo ครับผมอันนี้ก็เป็นการ์ดมาตรฐานนะครับ Resonator Call ครับผมก็ชุดในส่วนของ Red Nova นะครับ ถัดมานะครับผมก็มาจากชุดของ Starter นะครับผมกับ Red Nova นะครับขออภัยนะครับผมตรงส่วนนี้นะ และก็สุดท้ายนะครับผมกับดักเคาน์เตอร์โซลาบอนนะอันนี้ก็เอาตัวแรกได้เลยนะครับหาไม่ยากนะเป็นการเคาน์เตอร์ที่จัดง่ายครับผมแต่เสีย life point ถึง 3,000 ในการจ่ายด้วยนะถือว่าค่อนข้างจะแพงนะครับ หลักๆก็จะมีพื้นฐานเพียงเท่านี้ครับผมถือเอาไปลองจัดดูได้เลยนะครับ deck นี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากมายเพราะว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่ meta และก็คนจัดกันเยอะมากนะครับก็รับประกันว่าจัดไปนะครับผมแป๊บเดียวเองก็ขึ้นระดับ top ได้ของเซิร์ฟได้สบายแล้วนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ